เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอัปเดตใหม่บ้างแค่หน้าล็อบบี้ก็เปลี่ยนไปละเป็นสังเวียนเวทีมวย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiz Channel นะคะ Free Fire อัปเดต patch ใหม่หลายๆ คนอาจจะยังแบบว่างงมึนๆงงๆว่าเฮ้ยเขาอัปเดตอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมาบอกเขาว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่จัดว่าน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยค่ะว่า skill ตัวละครเคลลี่หายไปไหนอะถ้าอยากรู้ว่าหายไปไหน เดี๋ยวตามเข้าไปรับชมคลิปนี้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้มีชุดเข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าชุดอะไร ไปกันเลยจ้ะ แล้ววันนี้นะก็มีชุดอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เป็นกะเรียนขาวนะท่องยุทธภพจบใน 8 ที ตอนแรกอาจเป็นท่องยุทธภพจบใน 8 นาที คือกำลังงงว่าอะไรคือจบใน 8 นาทีเลยแต่อ๋อจะอ่านผิดเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็นอกจากกิจกรรมนี้เนี่ยยังมีนี่เลยค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ มา login รับบัตรนะคะเขาเรียกว่าตั๋วสุ่มตู้ Diamond Royale กับตั๋วสุ่มตู้ปืนด้วยนะ ทั้ง 2 อันนี้อะ login รับไปเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูนี่ดีกว่าชุดของเราในวันนี้ ก็เรียนข่าวรอบนี้นะคะ เป็นแบบตู้สุ่ม 8 ทีดวงสวยๆก็คือกดไปเลย 8 ทีนะ เดี๋ยวจะเลือกของที่จัดไม่อยากได้เลือกเลยของที่เราไม่อยากได้ 2 อย่าง รอบนี้สตาร์ทที่ 9 เพชรมาดูว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า โอเค ชุด 9 เพชรจะเป็นอย่างไร ได้ เกือบละ สงสัยชุดกระเรียนขาวของเราเนี่ยมันน่าจะลื่นไปนิดนึงมันเลยไปตรง M4 ไม่เป็นไร รอบที่ 2 39 เพชร คิดว่ารอบนี้ไม่น่าจะเหมาตู้ ดวงเริ่มไม่ค่อยดี <laughs> รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีทุกคน แต่ยังไงของมันก็ต้องมี ดวงไม่ดียังไงเราก็จะเอาชุดนั้นมาให้ได้ค่ะ นี่แอร์บอร์ดขออย่างเดียว รอบนี้ขออย่างเดียว ขอไม่เหมาตู้ จะออกตอนไหนก็ได้แต่ขอไม่เหมาตู้ แต่ถ้าจะให้ดีออกตอนนี้แหละ เฮ้ย ได้จริงๆเหรอ ขอเราได้เลย คือแบบ เฮ้ย กดใช้ทันทีเลยละกัน รอบนี้นะคะ ชุดกระเรียนขาวอันเนี้ยมันจะมีตัวของทรงผมเนาะทรงผมจะเป็นทรงผมปล่อยของผู้หญิงนะคะ มีผมหน้าม้าเหน็บดอกไม้สีขาวโบสีแดงห้อยลงมาเขาเรียกว่าแหละตุ้งติ้งเป็นผู้ห้อยลงมาเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเปียเปียเปียแล้วก็มีตกแต่งด้านหลังนะคะ ส่วนแว่นอันนี้ไม่เกี่ยวเอาออกถอดแป๊บต่อไปเป็นหน้านะคะ หน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นแต่งหน้านะคะ มีแบบว่าแต่งหน้าแบบเลอะๆให้ดูแบบดุๆนิดนึง ตัวเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ มีสักตรงหัวไหล่นิดหน่อยเนาะ แล้วก็แบบเป็นยาวๆ มีโบผูก อุ้ยสวยนะ ส่วนกระโปรงค่ะ กระโปรงเนี่ยจะเป็นกระโปรงแบบว่า สั้นๆนะคะ แล้วก็มียาวๆด้านข้าง แล้วก็ใส่เป็นถุงน่องลายตาข่าย รองเท้าก็เป็นรองเท้าสีแดง จะค่อนข้างชอบรองเท้าแฮะสำหรับเซตนี้ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันก่อนดีกว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง อย่างแรกเลยนะทุกคนเห็นกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างข้างๆกับตรงเริ่มเกมปะ อันเนี้ยก็คือหน้า skill นะที่เราสามารถเปลี่ยน skill ตัวละครได้ตรงนี้เลยนะ นี่เราก็เลือกนะคะ item ของเราให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ และ skill เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเห็นปะเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะคะเป็น skill ใช้งานเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ตัวละครตัวไหนนะ นี่เลือกเลยเลือกเลยเอาใช้โครโน แล้วก็อันนี้เป็นแบบพวก skill ติดตัวนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาตัวละครอันไหนไปคือเปลี่ยนได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลย ถัดมามาดูตรงหน้าตัวละครค่ะ หน้าตัวละครตรงนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ นี่เห็นปะแล้วก็อันนี้แอบมี spoil นิดนึง GM เอาตัวละครเข้ามา
Fly in the sky to search for prey.
ตัวละครที่ยังไม่ปลดล็อก2ตัวที่กำลังจะเข้ามาใหม่ คือแบบแค่อ่าน skill ก็รู้สึกว่าโหดแล้ว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน buff skill ให้ดีขึ้นนะ อย่างเช่นตัวละครลิงอันนี้นะคะ ตัวละครลิงเนี่ยแปลงร่างเป็นพุ่มไม้นะ เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะ cooldown 200 ถ้าสมมุติว่าเราสังหารศัตรูได้หรือว่ายิงน็อกเนี่ย skill มันจะ reset เราสามารถกดอีกทีได้เลย อันนี้ต้องลองไปเล่นดูนะคะ เหมาะสำหรับตัว Attacker หรือว่าตัวชาร์จนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวราเฟลเนี่ย ปืน sniper นะคะ แล้วก็ marksman ได้รับสถานะเก็บเสียงศัตรูที่โดนยิงและล้มลงจะสูญเสีย HP เร็วขึ้น 45% ก็คือเลือดไหลไวขึ้นนั่นเองแล้วก็อันนี้หลายคนสงสัยว่า ตัวละคร
Who wants to go for a run?
เคลลี่ skill วิ่งของเขาหายไปไหน อันนี้หลายคนไม่รู้เว้ยหลายคนแบบงงไม่ได้ตามข่าวไม่ได้ตามอัปเดต แต่พอถึงเวลาวันนี้ไปอ่ะเหลือแต่ skill ของเคลลี่ Awake อันนี้บอกก่อนนะคะว่าเคลลี่เนี่ยมีการปรับนะคะให้ดีขึ้นนะคะโดยการเอา skill ของตัวเคลลี่ธรรมดากับเคลลี่ที่ Awake แล้วเนี่ยมารวมกันเป็น1 skill ก็คือ Flashing Bullet นั่นเองนะคะความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยหรือว่าความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็จะเร็วขึ้นเหมือนเรามีเคลลี่แล้วก็ skill ของ Flashing Bullet เนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วย เหมือนกับว่าเราเอา skill เคลลี่ไป 1 อัน เหมือนเอาไป 2 skill นั่นเองนะคะ คือ buff ดีขึ้นมากๆ
Okay.
ส่วนตัวละครอื่นๆก็ทุกคนก็ลองศึกษาดูเอาละกันเนาะ แล้ววันที่ 15 นะคะ หรือว่าวันนี้นี่เองเนาะเขาก็จะมีการนะคะ reset rank 4v4 นั่นเองนะ 4v4 reset แล้วนะ ใครจะเก็บซีซั่นนี้ก็สู้ๆนะคะ ไม่รู้ว่าของซีซั่นต่อไปเนี่ยจะเป็น skin ปืนอะไรหรือว่าชุดอะไรอะไรยังไง อันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่นะคะ ต่อมาอันนี้ค่ะทุกคนมีอัปเดตปืนใหม่เข้ามาในเกมด้วยนะคะ ก็คือปืนคอนะ ปืนนี้เนี่ยจัดลองไปเล่นดูละใน map 4v4 ทั่วไปมีนะ แล้วก็ map แบบ BR นะคะแบบทั่วไปก็มีเหมือนกันก็เจอเหมือนกันนะ ซึ่งปืนนี้เนี่ยเวลาเรานั่งอ่ะมันจะมีขาตั้งให้เราเลย3ขาเห็นปะนี่เราจะนอนยิงก็ได้ เวลานอนยิงมันก็จะแบบ ลดแรงดีดให้เราเห็นปะ เห็นปะ ดู damage แรงมากเลยนะ นี่เวลานอนยิงก็แบบโคตรเท่เลยค่ะทุกคน แต่เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้ปืนนี้นะคะ เอาไปเล่นดูใน map 4v4 เพราะว่า 4v4 เนี่ยธรรมดาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ มี map เข้ามาใหม่ก็คือ map เกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวออกไปดูก่อน คืออันนี้แบบเป็นสิ่งที่จัดรอมานานเหมือนกัน map ทั่วไป อันนี้เป็นเกาะสวรรค์ใหม่ จัดอะโคตรอยากเล่นเลย แล้วเขาเอาเข้ามาให้เล่นแล้ว นี่เดี๋ยวจะไปเล่นให้เต็มที่เลย แต่ว่าโหมด 4v4 นะคะก็มีนะคะ โหมด 4v4 ก็มีเดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมด 4v4 อันนี้ดูละกันเนาะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่นปืนคอด้วยมาดูกันว่าปืนนี้เนี่ยจะลากหัวได้ง่ายหรือเปล่า ชุดใหม่ชุดใหม่ทุกคนชุดใหม่ เอาปืนในนี้คือแบบต้องใช้เงินตั้ง 1,700 เดี๋ยวเราใช้ปืนพกไปก่อน เก็บตังค์เก็บตังค์ชุดใหม่โคตรเท่เลย ไป ข้างล่างเหรอข้างล่าง โอ้ต้องทิ้งเพื่อนเหรอทุกคน เพื่อนช่วยยิงหน่อยเพื่อน โอ้ยเฮ้ยทำไมเหมือน damage มันแดงโดนหัวไอ้ฟอร์ดแล้วไอ้ฟอร์ดมันไม่ตายวะทุกคน
Double kill. Triple kill.
นี่แน่ เอาละตอนนี้ตังเราพอที่จะซื้อนะคะ ปืนใหม่เร็ว แม่กระเรียนขาว อุ้ยด่านนี้
First blood.
โอ้ หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้นเฮ้ยมีคนมามีคนมา โอ้โหเกือบแล้ว อัดตัวไปก่อนจังหวะเมื่อกี้ไม่ลงไม่ลากแล้วขอพันยาก่อน คือเลือดแบบเลือดไม่พอแล้วทุกคน แบบเอาตรงนะจะรู้สึกว่ามันแบบเข้าหัวง่ายเราใช้2กระบอกเลยละกันทุกคนแบบ80นัดไม่ต้อง reload
Double kill.
โอ้คนนี้เล่น snipe อุ้ยมันมี Barrett เข้ามาแล้วเหรอในเนี้ย โอ้โหทุกคนเอามันซ้ำแล้วก่อนเลยมันไม่ซ้ำเพื่อนเรา
First blood.
โอ๊ยรูดหัวแล้วแต่แพ้เขา อ๋อ
First blood.
เอ้าเดี๋ยวเพื่อน my friend เสมอแล้วจากตอนแรกแบบอีกเกมเดียวก็ชนะแล้วปล่อยให้เขาเล่น3เกมอ่ะ ไม่ได้
Double kill.
อ้าว นึกว่าตายหมดแล้วเอ้ยไม่นึกว่าเหลืออยู่ที่ไหนได้ตายหมดแล้วหรอ เอาตายหมดแล้วหรอ เอ้างงนะ งงไม่ต้องงงหรอกว่ามันไม่เหมือนแรงมันไม่มีไอ้ที่ฉีดยาเพราะว่ามันมีที่ฉีดยาเราเลยรู้สึกว่ามันเหมือนยังขาดอีกนะคะยังไม่ครบ เฮ้ย เอ้ยข้างเดียวกันดิ เอ้ย ถ้าได้ MVP จะได้หน้านี้ จัดไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไม่ได้ MVP จะได้หน้านี้หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจแต่ว่าเฮ้ยเป็น MVP แล้วได้หน้านี้เอ้ยเท่ เท่มาก ก็อัปเดตคร่าวๆนะคะของ Free Fire ในวันนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลามีอัปเดตเซิร์ฟใช่ปะตู้ Gold Royale เนี่ยจะมานะคะซึ่ง นี่เดี๋ยวคืนนี้มาแน่นอนคืนวันที่15ไป16ตู้ Gold Royale มาแน่ซึ่งชุดจะเป็นชุดนี้ทุกคนเท่นะมองอย่างนี้เท่แต่ไม่รู้ว่าพอเอามาลงตู้จริงๆหรือใส่จริงๆแล้วอ่ะจะเท่หรือเปล่าแต่เอฟเฟกต์มันดูเยอะนะเนี่ยนี่ขนาดชุดฟรีเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดนี้กันมาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่
Okay.
แต่ว่าชุดกระเรียนขาวของจันนะหมดไปเพียงแค่346เพชรค่ะทุกคนถูกมากมากใครที่อยากได้ชุดนี้นะคะ ลองเสี่ยงดวงดูคุณอาจจะดวงดีก็ได้นะ อาจจะ9เพชรแล้วก็ได้ ใครที่แบบสุ่มทีเดียวได้เนี่ยไม่ต้องมาขิงนะคะ เพราะว่า ก็ปีนี้อาจจะใช้ดวงไปหมดแล้วก็ได้ เดี๋ยววันนี้จันคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ